สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ตามวันเกิดกันเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เราจะเริ่มจากวันจันทร์เหมือนเดิมค่ะ 7 วันข้างหน้าของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะเจออะไรบ้างค่ะ ไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 9เหรียญนะคะ ใบที่2ค่ะ 7ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ ไพ่สังฆราชค่ะ ไพ่9เหรียญคือ คุณจะมีสถานการณ์เงินที่ดีนะคะ มีเงินใช้จ่ายอย่างสบายนะคะ แล้วก็เผลอๆเนี่ย คนที่ได้ไพ่ใบนี้ ก็อาจจะถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ถูกเยอะอะไรนะคะ ไพ่7ดาบนะคะ หมายความว่า ช่วงเวลานี้ของคุณ คุณอาจจะมีเรื่องที่ หลบๆซ่อนๆ หรือแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ก็หมายความว่าคุณอาจจะแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยังไม่บอกใครนะคะ ในเรื่องของงาน หรือเป็นการ เก็บตัวเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนก็คืออาจจะหมายถึงการ ที่คุณเนี่ย กำลังเก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อที่จะ อ่านหนังสือคำเคร่งต่างๆนะคะ ในส่วนของไพ่สังฆราชนะคะ หมายความว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ย คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะคะ คอยปกปักรักษาคุณให้รอดพ้นจากภัยอันตรายนะคะ ในช่วง 7 วันของคนที่เกิดวันจันทร์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือสถานะการเงินของคุณดีมากนะคะ และงานที่คุณคิดที่จะทำ หรือว่าลงมือทำแล้วแต่ยังไม่ได้บอกใครนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยค่ะ งานนี้ เห็นกำไรในงานนี้มากๆนะคะ ส่วนคนที่เรียนอยู่นะคะ ก็ จะหมายความว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ย คุณอาจจะคร่ำเคร่งในการเรียนนะคะ ซึ่ง เงินเก็บของคุณเนี่ย ก็ไม่ได้สูญหายไปไหนแน่ๆค่ะ เพราะว่ามัวแต่ คร่ำเคร่งในเรื่องของการเรียน ก็เลยเก็บเงินนะคะ หรือไม่ก็หมายความว่าลงทุนกับการเรียนก็ได้นะคะ ไปไหนก็ตามนะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะคะ หรือหมายความว่าถ้าช่วงนี้ของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยท้อนะคะ ก็ลองขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดูนะคะ รับรองค่ะว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นจากปัญหาต่างๆได้ค่ะ ถ้าถูกใจกันก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ